เป็นดาว TikTok ด้วยครับ นี่
นี่เป็นดาว TikTok ด้วยค่ะ ตามเข้ามาทีหลังอ่ะนี้แบบมาเล่นหลังๆแต่ก็โอเค
นี่ เอาไปเรื่อยเหรอใครสอน
แต่แพทเห็นว่าเล่นหลังๆอ่ะแต่มีทุกคอนเทนต์เลยนะ
<laughs> ไอ้นะ
เล่น
อันนี้เข้า
เล่นหลังแต่เล่นถี่
ใช่ อันนี้เข้ามาก่อนก็จริงแต่บางคอนเทนต์ยังแบบอ๋อพี่แอนไปก่อนแล้วค่ะ
เอาจริงเหรอ
จริง
ก็เห็นก็อยู่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่มีอาจารย์ป๋อเป็นคนสอนอีกทีนะ
ปอณัฐวุฒินะฮะ
ใช่พี่ป๋อก็มาชวนแอนเล่นก่อนแอนก็บอกเหรออ๋อเหรออันนี้เหรออย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบเริ่มแบบมีไลฟ์สดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะสอนอันนี้พี่แอนเล่นยังอันนี้เล่นหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สนุกดีทำให้บรรยากาศในกองถ่ายมันไม่น่าเบื่ออืม
เออ เออ อืมตอนนี้ก็เลยถี่กว่าพี่ปอแล้ว
ตอนนี้ก็พี่ป๋อก็ยังนำอยู่แอนยังไม่พี่ป๋อยังไลฟ์สดทุกวันเลย
อะไร
หนูยังไม่สู้ สู้ไม่ไหว
มีไหมเราไปดู TikTok ของคุณดรแอนหน่อยครับ
ดรแอนนะเสียเสียชื่อด็อกเตอร์ไปหมด
ดรแอ น
นี่
เลย
นี่อันนี้ฮะ
เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบคอนเทนต์คลิป
เออ
ถ้าไม่รักอ่ะ
ยังไม่ตรงเด่นมาก
ก็อย่ามาทำให้คิดไปไกล เพราะเธอเองก็รู้ใช่ไหม ว่าน้ำมันมันแพง
ใจเหลือ
<laughs>
ถ้าเธอยังไม่มีใคร
อันนี้เก่งแล้วนะ
คนเขาก็แบบ
นี่
เนี่ย แพทยังไม่ได้ทำเลยอ่ะ
<laughs> อ่า
ว่าคือคือคือคนเขาให้อภัยค่ะเขาดูแล้วขำๆดีว่าอีป้านี่เต้นไม่ตรงจังหวะ
เฮ้ยอันนี้เก่งแล้ว
มีบ้างเลยบ้างแต่เราก็แบบ
ใช่ไหม
เก่ง
เราก็
เก่งเลย
แล้ว
ปล่อยให้แบบหลุดๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า TikTok มันเป็นอะไรที่มันต้องเรียวอะเนอะใช่ไหมมันแบบเป๊ะมากก็ไม่ได้
เขาไม่ชอบอะไรที่แบบว่าใช่เขาไม่ชอบอะไรที่ตัดต่อดัดแปลงเขาชอบให้ถ่ายถ่ายแล้วก็ลงไปเลย
ใช่ค่ะไม่แบบให้เป็น
เออให้เป็นธรรมชาติ
ให้เป็น
ธรรมช
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
าติอะไรอย่างเงี้ย
แบบตะกี้ที่เดินออกมาเนี่ยอยากให้ล้มมากเลย
อ่
ใช่
ก็
า
ไหมคะ
เออแล้วเราจะได้เป็นคอนเทนต์ของเราบ้าง
อ้าวแย่แล้วเรา
<laughs> ด็อกเตอร์แอนสิเรียมภักดีดำรงฤทธิ์ครับเชิญ
สวัสดี
สวัสดีครับครับโอ้
รุ่นนี้อะไรมันจะหาเปลี่ยนยากนะคะ หนูต้องประคับประคองนิดนึง
สามีว่ายังไงบ้าง
สามีตอนแรกๆสามีก็ไม่เข้าใจนะคะ สามีว่าว่าเธอเล่นอะไรอ่ะเอา TikTok ก่อนเลยอย่าเพิ่งไปถึงภาพอื่น
เออ
เพราะแพทว่าเขาน่าจะงงนะที่อยู่ดีๆอ่ะภรรยา
เขาก็งงใช่ค่ะ ก็เคยชวนเขาเล่นนะเคย
ยืนนั่งนั่งอยู่ยืนขึ้นแล้วเอาเอามือถือตั้งแล้วก็แบบ แล้วก็กดอัดแล้วก็
ไม่แล้วชวนเขาเล่นด้วย แล้วเขาก็แบบไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยคือตอนแรกก็อยากพยายามทำตามแบบว่าเห็นเดบบี้เขาก็สามีต่างชาติเหมือนกัน ก็แบบให้สามีเล่นสามีเราก็แบบไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยเธอเธอทำของเธอไปได้ไหมเธออย่ามายุ่งกับฉันเลยฉันไม่ว่าหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่าอย่ามาทำถึงฉันละกันอะไรอย่างเงี้ยแบบฉันไม่อยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็จะเราก็เลยโอเคงั้นไม่เป็นไรเขาก็เลยแบบก็เลยปล่อยเราฟรีไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เอาเหรอ อืม เราก็เลยเออสบายเลย
สบายเลยแต่ว่าอย่างแบบชุดว่ายน้ำเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ถ้าเป็นพี่พี่ไม่ให้ภรรยาถ่ายใช่ไหมอย่างงี้ไม่ได้
เออ เขาเออเขาหวง ไม่ให้ไม่ให้ ไม่ให้
ห่วงใช่ไหม
เฮ้ย
ไม่ให้ ไม่ ไม่ ไม่ใช่
โชคดีแล้วที่เราไม่ได้กัน
<laughs> ไม่
ไหนๆเอามา
<laughs>
เพราะว่าเราชอบบิกินี่มาก
มันมีคำนี้ไง คำว่าโป๊ไง
อ๋อเหรอ
โอ๊ย บางคนเนี่ยไปเปิดไหล่อย่างนี้ยังว่าโป๊เลย
จริงเหรอคะ
สสามีบางคน
อืม
คนรักบางคนแฟนบาง
อ่ะ
อืมอืม
คน
จริง
เออ อย่าให้เปิดไหล่ไม่
อืม
ไม่ให้ใส่สั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
เอาเอา เออ ใส่
อืม
คนนี้ใส่เออ
ไม่ได้เลย
คนนี้ไม่ได้เลยค่ะสั้นก็คือเสมอเท่านั้น
ใส่
ใช่ไหม
เออโอ้โห
ถ้าไม่เสมอคือไม่กล้าออกจากบ้าน
พี่พี่อายุเยอะแล้วไงพี่ก็สั้นแต่ไม่เสมอกลางๆเอากลางๆกลางๆครึ่งๆอย่างเงี้ยเอ้ยจะเห็นไม่เห็นของพี่จะแบบเห็นไม่เห็นเอ๊ะเหมือนต้องอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
ต้องมีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยจะเซ็กซี่หรือจะน่ารักจะอะไรอย่างเงี้ยเอ
เสมอไปเถอะ
อันนี้เราคุยกับผู้หญิงวัยห้าสิบสองจริงๆนะ
อ
เอาเหลือเชื่อ เหลือเชื่อ
ไม่ต้องมีบ้างนะต้องมีบ้าง
โอ้ยแต่ถ้าแบบ
แกไม่ว่าอะไรเลยใช่ไหมฮะ
ก็ไม่ว่าค่ะมีก็ก็มีบ้างว่าตอนแรกๆก็แบบว่ามันแบบ it's too much ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออมากไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ามากไปหรือเปล่า เขาบอกว่า โอ๊ย แบบ
อืมแต่แอนก็บอกว่า
ว่า
this ไม่มันเป็นงานฉันอะไรอย่างเงี้ยฉันก็ต้องทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็ฉันก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันมากไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมเขาก็
อืม
อืม
แบบโอเคงั้นก็ได้
อืม ก็เออชื่ออะไรนะฮะ
คุณจัสตินค่ะ
จัสตินอ๋อนี่ฮะ
เอ่อจัสตินเทต
ห่างห่างห่างกันกี่ปีฮะ
จัสตินเอ่อสิบสองปีค่ะสิบสองปีค่ะ
ห่างกันสิบสองปี
อื้อหือ
ค่ะ
ว้าว
น่ารักมาก
อันนี้ก็บังคับค่ะบังคับค่ะ
บังคับอะไร
บังคับให้ถ่ายค่ะ
บังคับสา บังคับสามีเหรอคะ
ค่ะบังคับสามีให้ถ่ายด้วยค่ะคนชอบถามว่าอยู่ด้วยหรือเปล่าสามีอยู่ด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยเห็นเธอออกจากบ้านทุกวัน
อ๋อ เป็นเพราะเขาคาดหวังรูปใน ไอ จี รูปในโซเชียลพอไม่เห็นก็จะมีคำถามใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ใช่คือเขาจะเป็นแบบค่อนข้างจะโบราณนิดนึงเป็นเป็นฝรั่งแบบว่าอังกฤษอ่ะพี่เข้าใจไหมสมมติถ้าเหมือนกินข้าวอย่างเงี้ยถ่ายรูปอาหารถ่ายอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ชอบอะค่ะเขาจะ
อืม เป็นชาวอังกฤษ conservative อ่าใช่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 
เขาเขารู้สึกว่ามันแบบวันนี้มันเป็นเวลาครอบครัวเป็นเวลาเนี้ยเธอวางโทรศัพท์ได้ไหมอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าโอเคคุณจัสตินก็จะไม่ชอบ
ค่ะเออ ก็เลยแบบเป็นเงื่อนไขด้วยกันว่าเวลาไปออกไปทานข้าวหรือเวลาอยู่บนโต๊ะอาหารหรือร่วมโต๊ะหลังเนี้ยก็คือขอให้ leave เอาโทรศัพท์ไว้แล้วนี่มนุษย์อยู่ด้วยกันเราคุยกันนะอะไรอย่างเงี้ยืค่ะเพราะว่าแก่แล้วไงมันติดอะไรง่ายบางทีเล่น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 ไปเอาติดเอาเช็คหน่อยซิว่าเป็นยังไงอย่างเงี้ย
อ ม
Don't touch the phone <laughs> ไม่ได้
เอ อส่องหน่อยอะไรหน่อยวันที่จะสวยนี่อาจจะถ่ายเก็บไว้บ้างมันไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
อืมเนอะ
ก็โอเคก็โอเคไม่เป็นไรก็มีเงื่อนไขกัน